เอาละครับ สวัสดีครับผม พบกับเพจบูชะศิลป์รับปั้นพ่อแก่นะครับผม วันนี้เชิญรับชมงานปู่เพชรฉลูกัณฑ์ครับ ปางทำน้ำมนต์ครับ ขนาดหน้าตัก สิบสอง นิ้ว เพิ่งทำสีเสร็จเมื่อกี้เลยครับผม เชิญรับชมกันได้เลยครับผม ติดแก้ว ปางนี้เป็นปางถือเทียนทำน้ำมนต์นะครับ อีกมือหนึ่งฝั่งซ้ายลูกค้าต้องการชูมือขึ้นเพื่อจับถือสายสิญจน์นะครับผม ทำสีเก่านะครับ เตรียมจัดส่งครับผม หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อ หรือดูรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ